สวัสดีครับ วันนี้ผมยุทธพงษ์ฉิมแก้วนักวิชาการประมงชำนาญการของศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งชุมพรเป็นตัวแทนคณะผู้วิจัยมานำเสนอผลงานวิจัยเรื่องการเพาะพันธุ์และการอนุบาลปลาสลิดแขก Siganus javas ปลาสลิดแขกหรือปลาเวงหนุนลายแถบเป็นปลาที่มีความยาวประมาณ 30 เซนติเมตรลำตัวด้านข้างและลำตัวด้านท้องมีสีเหลืองมีเส้นสีจางหลายเส้นพาดผ่านลำตัวเป็นปลาที่ทนต่อสิ่งแวดล้อมกินอาหารได้หลากหลายโดยเฉพาะแพลงก์ตอนพืช หรือสาหร่ายทะเลในต่างประเทศมีการเลี้ยงปลาชนิดนี้ในบ่อน้ำกร่อยหรือในกระชังสำหรับประเทศไทยมีการใช้ประโยชน์ในรูปปลาเศรษฐกิจปลาเป็ดและปลาสวยงามปัจจุบันการจับจากธรรมชาติมาใช้ประโยชน์เพิ่มมากขึ้นทำให้มีการลดลงอย่างต่อเนื่องคณะผู้วิจัยจึงเล็งเห็นถึงความสำคัญและคุณค่าจึงได้ทำการศึกษาการเพาะพันธุ์และการอนุบาลหินแขกนี้โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อว่าข้อ 1 ศึกษาการเพาะพันธุ์และการอนุบาลปลาหินแขกที่ใช้อาหารต่างชนิดกันข้อ 2 ศึกษาพัฒนาการของไข่ปลาและการพัฒนาของลูกปลาวัยอ่อน การดำเนินการจะมีการดำเนินการดังต่อไปนี้นะครับการดำเนินการโดยรวบรวมพ่อแม่พันธุ์จากธรรมชาติมาเลี้ยงในบ่อคอนกรีตระบบกรองชีวภาพขนาด 5 ลูกบาศก์เมตร จำนวน 1 บ่อใช้พ่อแม่พันธุ์จำนวน 5 คู่โดยเพศผู้จะมีน้ำหนักประมาณ 280 กรัมเพศเมียจะมีน้ำหนัก 355 กรัมเลี้ยงเป็นเวลา 12 เดือนให้กินอาหารเม็ดสำเร็จรูปปลากินพืชที่โปรตีนประมาณ 15% สลับกับสาหร่ายพวงองุ่นสาหร่ายผักกาดและสาหร่ายขนนกเลี้ยงจนกระทั่งแม่พันธุ์ปลาวางไข่มีการใส่ท่อซีเมนต์ที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 15 เซนจำนวน 10 ท่อ ให้เป็นที่หลบซ่อนและที่วางไข่ของแม่พันธุ์ปลาครับสำหรับการอนุบาลจะมี 3 การทดลองนะครับการทดลองที่ 1 ในช่วง 15 วันแรกอนุบาลด้วยลูกปลาด้วยแพลงก์ตอนคลอเรลล่าร่วมกับโรติเฟอร์ 16-30 วันจะอนุบาลลูกปลาด้วยอาร์ทีเมียร่วมกับสาหร่ายสไปรูน่าและสาหร่ายขนนกและ 31-60 วันจะอนุบาลลูกปลาด้วยอาหารปลากินพืชและสาหร่ายขนนกการทดลองที่ 2 ในช่วง 15 วันแรกจะอนุบาลลูกปลาด้วยแพลงก์ตอนเตตาเซมิก ร่วมกับโรติเฟอร์ 16-30 วันจะอนุบาลลูกปลาด้วยอาร์ทีเมียสาหร่ายสไปรูน่าและสาหร่ายผักกาดครับและในช่วง 31-60 วันจะอนุบาลด้วยอาหารปลากินพืชร่วมกับสาหร่ายผักกาดครับ การทดลองที่ 3 ในช่วง 15 วันแรกจะใช้แพลงก์ตอนธรรมชาติร่วมกับโรติเฟอร์ 16-30 วันใช้อาร์ทีเมียร่วมกับสาหร่ายสไปรูน่าและสาหร่ายพวงองุ่นและในช่วง 31-60 วันจะอนุบาลด้วยอาหารเม็ดปลากินพืชร่วมกับสาหร่ายพวงองุ่นครับ สำหรับผลการศึกษาขอสรุปดังต่อไปนี้นะครับ แม่พันธุ์ปลาหินแขกจะเป็น วางไข่แบบไข่จมติดในความเค็มที่ 29-30 ppt ตั้งแต่เวลา 2-5 นาฬิกาในช่วงเวลาข้างขึ้นตั้งแต่ 7-10 ค่ำมีการวางไข่ต่อเนื่องเกือบตลอดทั้งปีสามารถรวบรวมลูกปลาได้ฟักได้ประมาณ 74,000 ตัวต่อครั้งต่อแม่ไข่ปลาจะมีขนาดประมาณ 600 ไมครอนไข่ที่รับการผสมแล้วจะมีการแบ่งเซลล์ที่ 20 นาทีไข่จะพัฒนาเข้าสู่ระยะมอรัลล่าที่ 3 ชั่วโมงและระยะบลาสตูล่าที่ 3 ชั่วโมง 25 นาที เข้าสู่พัฒนาการของระยะแกสตรูล่าที่ 4 ชั่วโมง 20 นาที ไข่ฟักเป็นตัวที่เวลา 18 ชั่วโมง 10 นาที ลูกปลาได้ฟักจะมีความยาวประมาณ 3.69 มิลลิเมตร ลูกปลาอายุ 1 วันจะมีความยาวประมาณ 3.74 มิลลิเมตร ลูกปลาอายุ 3 วันถุงไข่แดงจะยุบ ลูกปลาอายุ 5 วันจะมองเห็นว่าต่างๆชัดเจน ลูกปลาอายุ 10 วันเริ่มมองเห็นจุดสีดำตามลำตัวและผนังท้อง และมีความยาวประมาณ 8.90 มิลลิเมตร ลูกปลาอายุ 30 วันจะมีลักษณะคล้ายตัวเต็มวัย มีครีบหลัง ครีบหาง และหนามชัดเจน และมีความยาวประมาณ 15.12 มิลลิเมตร ลูกปลาอายุ 60 วันจะมีสีสันเหมือนตัวเต็มวัย และมีความยาวประมาณ 39.50 มิลลิเมตรครับสำหรับการอนุบาลด้วยอาหารชนิดต่างๆชนิดกัน พบว่าลูกปลาอายุ 30 วันที่อนุบาลด้วยคลอเรลล่า ร่วมกับโรติเฟอร์ มีความยาวและอัตรารอดตายสูงกว่าทุกชุดการทดลอง และเมื่ออนุบาลเป็นเวลา 60 วัน การอนุบาลด้วยอาหารเม็ดสำเร็จรูปร่วมกับสาหร่ายขนนก มีความยาวน้ำหนักและอัตรารอดตายสูงกว่าทุกชุดการทดลองครับ ซึ่งข้อมูลจากการศึกษานี้จะนำไปใช้ประโยชน์ในการผลิตลูกปลาชนิดนี้ ให้เป็นปลาเศรษฐกิจที่สำคัญชนิดใหม่ เพราะเป็นปลาที่ต้องการโปรตีนต่ำและเป็นการรับพันธุ์สัตว์น้ำของปลาชนิดนี้ต่อไปครับ ขอบคุณครับ